มาค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้อาจมีโชคบอกเลยนะคะว่า FC แฟนคลับหลายคนต้องเบิ่งดีๆนะคะสำหรับในตอนนี้เนาะพี่น้องเนาะหลายคนพากันแห่ซูมค่ะพี่น้องซูมแล้วก็ซูมอีกซูมแล้วก็ซูมอีกเกิดอิหยังขึ้นนะคะนี่แหละค่ะพี่น้องหลังจากที่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงน้องได้เฮ็ดแบบนี้ FC แฟนคลับหลายคนนี่สิพลาดได้จั่งใดเนาะพี่น้องเนาะในฝั่งของทางด้านพอการชัยวิไลศิลป์ค่ะพี่น้องกะนี่ล่ะได้มีการถ่ายตอนที่อุ๋งอิ๋งน้องไปฮอดหน้างานนะคะในมื้อวานนี้แหละค่ะพี่น้องสำหรับมื้อวานนี้หมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงเพิ่นก็มีคิวการคิวงานทำการแสดงเนาะพี่น้องเนาะแล้วนี่ล่ะตอนที่อุ๋งอิ๋งน้องไปฮอดหน้างานพอกานต์ชัยก็บ่พลาดที่สิมีการถ่ายความเคลื่อนไหวของน้องเนาะพี่น้องเนาะแล้วจะมีอยู่ช่วงช่วงหนึ่งค่ะพี่น้องที่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงอยู่ดีๆน้องก็ได้มีการย่างไปจับใบไม้นะคะย่างไปจับใบไม้ที่อยู่เทิงต้นนี่แหละค่ะพี่น้องหลายคนก็เลยพากันโฟกัสนะคะพากันแห่โฟกัสนะคะสำหรับใบไม้ที่อุ๋งอิ๋งได้จับนะคะใบอื่นนี่บ่จับแต่ว่าจับใบนี้หลายคนก็เลยพากันอ่านี่ล่ะแห่โฟกัสนี่แหละค่ะพี่น้องนะคะบัดทีนี้พอกานต์ชัยก็เลยบอกว่าอ้าวพี่น้องนะคะเบิ่งเบิ่งเอาเด้อเลขนะคะเบิ่งเอาเด้อนะคะผู้ใดได้ตัวใดเป็นจั่งใดแหน่หมู่เจ้าว่าแล้วก็มีคนเห็นอีหลีค่ะพี่น้องนะคะมีหลายคนเข้ามาคอมเมนต์ในช่องของพอกานต์ชัยเนาะพี่น้องเนาะหลายคนนี่เห็นเป็นตัวเลขอีหลีนะคะเห็นเป็นตัวใดแหน่บางคนบอกว่าสองหกแปดอู้สามตัวเห็นสามตัวพู้นเด้ค่ะพี่น้องแอดมินก็ยังเบิ่งแล้วก็เบิ่งอีกเบิ่งแล้วก็เบิ่งอีกก็ยังเบิ่งบ่เป็นค่ะพี่น้องบ่รู้ว่าสิตีไปเป็นตัวเลขใดนะคะแต่ว่าก็ยังมีคนตีเป็นตัวเลขได้วันเถาะนะคะอันนี้ก็ถือว่าเป็นความสามารถนะคะของแต่ละบุคคลวันเถาะแล้วก็แล้วแต่ดวงนำค่ะพี่น้องบางคนนี่ดวงดีจั่งใดเพิ่นก็ตีเลขได้วันเถาะเอาก็ตามนั้นล่ะค่ะพี่น้องสำหรับมื้อนี้นะคะมื้อนี้วันที่เท่าใดล่ะนะคะมื้อนี้สิบแปดบ่ค่ะพี่น้องวันนี้วันที่สิบแปดพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะซึ่งก็ตรงกับวันอังคารนะคะคันบอกว่าวันอังคารนี่ค่ะพี่น้องนะคะก็อ่าบางคนนี่อาจจะพากันสิว่าจั่งใดล่ะบ่บ่ค่อยสนใจนะคะส่วนมากแล้วหลายคนมักสิให้ความสนใจวันจันทร์วันพุธวันศุกร์เพราะว่ามีทางต่างประเทศมีทางสปปเนาะพี่น้องเนาะหลายคนก็เลยพากันให้ความสนใจนะคะมื้อนี้วันอังคารบ่เป็นหยังค่ะพี่น้องนะคะบ่เป็นหยังไม่แน่พรุ่งนี้นะคะมื้ออื่นเบิ่งแล้วซูมแล้วก็จดตัวเลขไว้ตัวบัดทีนี้ค่ะพี่น้องก็เอาไปใส่ในมื้ออื่นนี่วันวันพุธเนาะพี่น้องเนาะมีทางต่างประเทศหรือว่าผู้ใดอยากสิเอาไปใส่ต่างประเทศในมื้อแลงนี้อันนี้ก็แล้วแต่สิพิจารณานะอาจจะมีน้อยอาจจะมีหยังไปจั่งซั้นล่ะค่ะพี่น้องก็หลายประเทศอยู่วันเถาะเอาก็ตามนั้นล่ะค่ะพี่น้องผู้ใดเห็นเป็นตัวเลขใดแอดมินก็สิขึ้นให้หลายคนได้เบิ่งกันนำนะคะก็ซูมซูมแล้วก็ซูมอีกซูมแล้วก็ซูมอีกค่ะพี่น้อง ต้องขอบคุณทางด้านพ่อกรรชัยนำเนาะพี่น้องเนาะก็คือลาวนี่บ่พลาดอีหลีเด้ค่ะพี่น้องนะคะงวดใดก็งวดนั้นอันใดก็อันนั้นอีหลีนะคะลาวนี่คือแบบไม่พลาดเลยขนาดใบไม้เลายังบอกให้เราเบิ่งเบิ่งเลขเอาหมู่เจ้าคิดเบิ่งส่ำนั้นล่ะ เอฟ ซี แฟนคลับหลายคนตอนแรกแอดมินก็คิดว่าโอ๊ยผู้ใดสิไปสิไปเห็นผู้ใดสิไปแนมออกผู้ใดสิไปตีเลขเป็นแอดมินก็คิดว่าบ่น่าจะมีคนสนใจดอกมั้งนะคะสำหรับใบไม้ที่อุ๋งอิ๋งได้จับแต่ปรากฏว่าหลังจากที่ได้มีการเข้าไปส่องเบิ่งในคอมเมนต์ค่ะพี่น้องปรากฏว่าหลายคนคอมเมนต์เป็นตัวเลขรัวๆเลยนะคะเป็นคอมอ่าเป็นตัวเลขบางคนก็ว่าแปดหกนะคะแอดมินงึดหม้องที่ว่าเห็นเป็นตัวเลขได้จั่งใดจั่งซี้แหมห่าลางคนเห็นตั้งสามตัวพู้นน่ะนะคะโอ๊ยคักแน่อีหลีเดะค่ะพี่น้องเนี่ยเอาก็ตามนั้นแหละค่ะพี่น้องผู้ใดที่เห็นแล้วได้ตัวใดแน่ก็เอามาแบ่งปันเอามาบอกแอดมินนำแหน่ลองคอมเมนต์มาเว้ามาจากันได้เนาะพี่น้องเนาะเอาก็ตามนั้นแหละค่ะพี่น้องสำหรับในมื้อวานนี้นะคะเรียกได้ว่าการแสดงนี่ก็สิว่าจั่งใดล่ะฝนตกค่ะพี่น้องนะคะสำหรับการแสดงนะคะแต่ก็อ่าทำการแสดงแบบปกติเนาะพี่น้องเนาะโอ้ยอมใจ เอฟ ซี แฟนคลับแรงเรียกได้ว่าสู้คือจั่งหมอลำอีหลีค่ะพี่น้องหมอลำว่าสู้แล้ว เอฟ ซี แฟนคลับแฮ่งสู้คักมื้อคืนนี้นี่ฝนตกเด้อค่ะพี่น้องนะคะฝนตกแต่ว่าก็บ่ได้ถึงกับว่าแรงปานนั้นนะคะแต่ก็ตกแบบรินๆนี่แหละค่ะพี่น้องว่าแม่นหมอลำสู้คักแล้วมาเบิ่งอ่า เอฟ ซี แฟนคลับเต้นว่าซั้นค่ะพี่น้องโอ้ยก็เป็นตาเงิดอีหลีเนาะพี่น้องเนาะบางคนก็ใจรักคักเดะค่ะพี่น้องหลายคนบอกว่าการที่ข้อยได้ไปเบิ่งหมอลำนี่ข้อยแฮ่งคักว่ากันว่าในช่วงนี้ค่ะพี่น้องเป็นช่วงของฤดูการเก็บเกี่ยวเนาะพี่น้องเนาะนะคะหลายพื้นที่ก็มีการเกี่ยวข้าวว่าซั่นเถาะบางอ่าบางพื้นที่ก็อ่าเกี่ยวมือบางพื้นที่ก็ใช้รถเกี่ยวว่าซั่นเถาะเนาะพี่น้องเนาะก็นี่ล่ะอ่าช่วงนี้ก็เป็นช่วงของพายุเข้าค่ะพี่น้องนะคะสำหรับอ่าเกษตรกรที่มีการเก็บเกี่ยวที่มีการเกี่ยวข้าวมาแล้วก็เพิ่นก็เอามาตากนะคะเพิ่นก็เอามาตากแล้วช่วงนี้นะคะเป็นช่วงของพายุเข้าฝนก็ตกแหน่รินแหน่จั่งซี้ล่ะค่ะพี่น้องข้าวก็เลยอ่าที่ตากก็เลยแห้งช้าว่าซั่นเถาะเนาะพี่น้องเนาะปกติการตากข้าวมันต้องใช้แดดว่าซั่นเถาะแต่ว่าช่วงนี้เป็นช่วงของพายุเข้าเนาะพี่น้องเนาะโอกาสอ่าอันใดอันใดก็เฮ็ดยากไปเบิดแล้วล่ะค่ะพี่น้องเอาก็ส่งกำลังใจให้สำหรับอ่าอาชีพเกษตรกรว่าซั่นเถาะเนาะพี่น้องเนาะบางคนค่ะพี่น้องก็อ่านี่ล่ะตากข้าวแห้งแล้วนะคะก็กรอกข้าวใส่ใส่อ่าอ่านี่ล่ะใส่กระสอบเนาะพี่น้องเนาะบางพื้นที่ก็นี่ล่ะเอาไปขายพู้นเดะค่ะพี่น้องเอาไปขายแล้วเอามาเบิ่งหมอลำหลายคนว่าจั่งซั้นเนาะพี่น้องเนาะมันเป็นแบบนั้นอีหลีเดะค่ะพี่น้องนะคะเกี่ยวข้าวแล้วเอาข้าวมาตากแล้วก็เอาข้าวไปขายแล้วเอามา เบิ่งหมอลำซื้อบัตรจองตั๋วเบิ่งหมอลำโดยเฉพาะหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่แหละค่ะพี่น้องนะคะบางคนบอกว่าข่อยบ่มีเงินข่อยก็สิเอาของไปขายมาเบิ่งหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงม่วนคักม่วนแน่อีหลีช่วงนี้เพิ่นพากันมาเป็นช่วงของการการดูหมอลำหลายคนว่าจั่งซั้นนะคะเป็นช่วงนี้ล่ะลมแบบนี้แหละค่ะพี่น้องหน้าหนาววันเถาะนะคะหน้าหนาวนะคะจักหนาวจักหยังแน่ล่ะค่ะพี่น้องปนกันไปทั้งฝนทั้งลมแน่สารพัดอย่างเนาะพี่น้องเนาะหลายคนก็พากันบอกว่าช่วงนี้ล่ะเป็นช่วงของการไปนั่งเบิ่งหมอลำโดยเฉพาะอ่าคนที่มีเป็นเป็นผู้บ่าวผู้สาวกันไปเบิ่งหมอลำอากาศหนาวแบบนี้โอ้คือสิอบอุ่นวันเถาะเนาะพี่น้องเนาะเอาก็ตามนั้นล่ะค่ะพี่น้องก็ดูแลสุขภาพของเจ้าของนำนะคะในช่วงนี้พายุเข้าเนาะพี่น้องเนาะว่ากันว่าเข้าตั้งแต่อ่าวันที่เท่าใดล่ะนะคะมื้อวานมื้อก่อนเนี่ยจนไปถึงคาดว่าน่าจะวันที่ยี่สิบสามค่ะพี่น้องแต่ว่าก็บ่ได้ถึงกับว่าตกแรงเนาะพี่น้องเนาะก็มีแบบปรอยๆมารินแหน่ลมแหน่จั่งซี้แหมค่ะพี่น้องข้าวผู้ใดที่ตากอยู่ก็อ่าโอ้จักสิเป็นจั่งใดนะคะก็จักสิเป็นจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะก็เบิ่งก็ดูแลกันเอาวันเถาะเข้าไผเข้ามันเนาะพี่น้องเนาะในช่วงนี้กำลังเป็นกระแสค่ะพี่น้องกระแสหยังว่าติหลายคนพากันถามว่าอั่นพระคุณเจ้าอยู่วัดนะคะเพิ่นอั่นเพิ่นคือสิมีนาหลายเนาะนะคะไปเบิ่งอยู่วัดนี่มีแต่ข้าวตากเต็มอยู่หลายคนว่าจั่งซั้นนะคะ <laughs> อันนี้ก็เป็นเป็นที่ฮือฮาเป็นเป็นอิหยังล่ะสิว่าจั่งใดเป็นอ่าคอนเทนต์วันเถาะนะคะหลายพื้นที่ก็มีการถ่ายคอนเทนต์ลงเนาะพี่น้องเนาะเอาก็ตามนั้นล่ะค่ะพี่น้องผู้ใดคิดเห็นว่าจั่งใดแน่นะคะกับอ่าตัวเลขที่แอดมินให้หลายคนได้พากันซูมกันหลายคนเห็นบ่นะคะแอดมินบ่เห็น <laughs> หลายคนเห็นบ่นะคะแอดมินก็บ่เห็นค่ะพี่น้องแต่ว่าจากที่ได้เข้าไปส่องเบิ่งในคอมเมนต์นี่หลายคนก็คือว่าเสียงแตกเนาะพี่น้องเนาะเสียงแตกบางคนก็เห็นเป็นอีกจั่งหนึ่งบางคนก็เห็นเป็นอีกจั่งหนึ่งจั่งซี้แหมเนาะพี่น้องเนาะก็คือเห็นบ่คือกันวันเถาะนะคะใบเดียวกันนี่นะคะแต่เห็นแตกต่างกันอันนี้ก็คือแล้วแต่ดวงวันเถาะเนาะพี่น้องเนาะแอดมินก็ว่าแอดมินตาดีอยู่ค่ะพี่น้องแต่ว่าก็ตีเลขบ่เป็นนะคะก็ตามนั้นแหละค่ะพี่น้องก็โชคดีโชคหมานปังๆกันทุกคนสำหรับคนที่ได้เข้ามาเบิ่งในคลิปนี้นะคะเอาเลยล่ะค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะเข้ามาสวัสดีค่ะ